สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ Seiko ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีรุ่นอะไรที่เราแบบพลาดไปบ้างนะฮะ หรือว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่เคยเห็นบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะฮะ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ว่านะครับ ในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับ คือทางแบรนด์ Seiko เองเนี่ยเขาได้มีการออกรุ่นใหม่มาเยอะมากๆนะฮะ คือที่เราจะเห็นบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นพวกตระกูล Seiko 5 ใช่ไหมครับ แล้วก็รุ่นพวกที่มันเป็น Prospect ทั้งหลายนะครับ เรียกว่าออกมาเยอะมากจริงๆนะฮะ ซึ่งผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็จะเห็นหลายรุ่นอยู่แล้วนะฮะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกรุ่นฮิตๆใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นตามกลุ่ม Facebook นะครับ หรือว่าตามเว็บไซต์ทั่วไปนะฮะ เห็นอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมครับ แต่มันจะมีแบบบางรุ่นนะฮะที่แบบหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย Seiko เขาได้เปิดตัวรุ่นนี้มาด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปในปีที่ผ่านมานะครับว่ามันมีรุ่นไหนที่มันน่าสนใจแล้วก็ไปตามหาซื้อได้ยังไงบ้างนะครับ โดยก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นการคัดมาแค่บางรุ่นเท่านั้นนะครับ คงเอามาพูดหมดไม่ไหวนะครับ น่าจะคัดมาแค่แบบไม่กี่เรือนเท่าที่ผมสนใจนะฮะ แล้วก็คิดว่าแบบมันดูดีมากๆนั่นเองนะฮะ เริ่มจากเรือนแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ Seiko 5 รุ่น สี่สิบ มิลนะฮะ ซึ่งก็เป็น Seiko ที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วนะฮะว่ามันเคยมีอยู่นะ คือในปีที่แล้วเขาก็มีการเปิดตัวมาแบบค่อนข้างจะฮือฮาเลยนะครับ ออกมาหลายสีเลยนะฮะ สีเทา สีดำ สารพัดสีเลยนะครับ แต่ว่าเขามีการเปิดตัวรุ่นพิเศษรุ่นหนึ่งนะครับที่เขาจะมีการเปลี่ยนตัวขอบ bezel เนี่ยจากเดิมเป็นขอบเงินเงินใช่ไหมฮะ เขาจะเปลี่ยนขอบตรงนั้นน่ะเป็นขอบสีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะใช้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นแบบ เจ ดี เอ็ม นะครับ ก็คือขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะ ซึ่งผลิตมาแค่ ห้าร้อย เรือนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรือนที่หายากนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างจะกระโดดมากๆเลยนะฮะ คืออย่างรุ่นนี้เนี่ยในตลาดทั่วไปนะครับ เอาเป็นว่าสีน้ำเงินทั่วไปหรือสีดำอะไรอย่างเงี้ย เราจะหาซื้อได้ประมาณสัก ห้าพัน หรือ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ แต่เรือนเนี่ยแค่จับเปลี่ยนขอบ bezel อ่ะเป็นขอบสีน้ำเงินนะครับ เพื่อนๆดูจากรูปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันแค่ขอบจริงๆอ่ะ ราคาเนี่ยใน eBay นะฮะ ตอนนี้ไปประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆก็ซื้อได้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นที่ limited จริงๆนะฮะ แล้วก็สีเนี่ยไม่ซ้ำใครแน่นอนนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย Seiko ไฟว์ รุ่นที่แบบมันมีขอบ bezel นะฮะ รุ่น สี่สิบสอง มิลนะครับ ก็มีการออกรุ่นใหม่มาด้วยนะ ซึ่งแบบเป็นรุ่น เจ ดี เอ็ม Model เหมือนกันนะครับ ก็คือขายแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะ ดังนั้นเนี่ยในไทยเราอาจจะไม่เคยเห็นเท่าไหร่นะครับ ผมเชื่อว่าบางคนนี่ไม่เคยเห็นรูปเลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือตระกูล เอส บี เอส เอ นะฮะ มีรหัส ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เก้าแปด แล้วก็ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเรือนที่ผมถูกชะตามากๆเลยเนี่ยก็คือ เอส บี เอส เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ คือมันเป็นนาฬิกาสีดำล้วนนะฮะ คือดำสนิทเลยนะ แต่ว่าส่วนที่แบบมันเป็น marker นะฮะ ส่วนที่เป็นเข็มชั่วโมง เข็มนาที แล้วก็ส่วนที่มันเป็น marker บนขอบ bezel เนี่ย มันจะมีสีครีมครีมนะครับ มีความวินเทจเบาๆนะ แต่ด้วยความที่นาฬิกาเนี่ยมันมาเป็นสีดำล้วนนะฮะ มันมาเจอสีครีมเข้าไปแบบนี้มันก็จะแบบ contrast กันมากอะเท่มากเลยนะ ดูมีความโดดเด่น แล้วก็มันไม่ค่อยเหมือน Seiko ไฟว์ ทั่วไปมากๆนะฮะ ยิ่ง detail สีแดงอะที่เป็นเข็มวินาทีนะครับ แล้วก็คำว่า automatic สีแดงเนี่ยเข้ากับเรือนนี้สุดๆเลยนะฮะ เรือนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากจะได้เนี่ยไป search ใน eBay ได้นะครับ ยังมีขายอยู่นะ ผมก็เคยลองไป search มาดูแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่ง Seiko ไฟว์ นะฮะที่ผมว่ามี สอง ตัวนี้แหละที่แบบน่าสนใจมากอะแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีนะครับ แล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งที่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมานะฮะ แต่ว่าหาซื้อได้ยากกว่าทั่วไปมากๆนะฮะ ก็คือตัว Seiko ไฟว์ Sport ที่ไป collaboration กับ One Piece นะครับ ซึ่ง One Piece เนี่ยก็เป็นการ์ตูนแบบระดับตำนานนะฮะ ขึ้นหิ้งเอาเป็นว่าความดังเนี่ยระดับโลกเลยนะ แล้วก็แบบเป็นเบอร์ต้นๆเลยอ่ะไม่แพ้นารูโตะเลยนะฮะ แต่ประเด็นก็คือ collection One Piece เนี่ยเขาแบบไม่ได้เข้าไทยนะครับ คือขายแค่ต่างประเทศไม่กี่ประเทศเท่านั้นนะ อย่างนารูโตะเนี่ยในไทยก็มีขายนะครับ หรือว่าอย่าง Street Fighter เนี่ยก็มีขายนะฮะ แต่ One Piece เนี่ยก็จะหาได้ยากหน่อยนะครับ แล้วก็มีความ limited พอสมควรเลยนะครับ ราคาก็จะแพงกว่าตระกูลนารูโตะด้วยนะฮะ ซึ่ง One Piece เนี่ยก็จะมีออกมาทั้งหมด หก เรือนด้วยกันนะครับ แต่จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงรุ่นที่เป็นลูฟี่นะฮะ มันจะมี สอง ดีไซน์ด้วยกันนะฮะ คือตัวละครอื่นๆเนี่ยอย่างโซโล อุซปหรือว่านามิซันจิอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะมีแค่ดีไซน์เดียวนะฮะ แต่ว่าลูฟี่เนี่ยจะมีทั้งแบบตัวที่มันเป็นหน้าแดงแล้วก็หน้าทองนะครับ ซึ่งไอตัวที่มันเป็นหน้าแดงเนี่ยผมแอบซูมๆดูนะฮะเขาน่าจะหมายถึงตอนที่แบบลูฟี่เขาใช้เกียร์ต่างๆของเขาอะนะครับ ส่วนไอตัวหน้าทองเนี่ยมันก็สื่อถึงชุดของลูฟี่ที่แบบใส่หมวกฟางนะฮะ ก็จะมีสีแบบประมาณนี้เลย ก็เป็นความพิเศษสำหรับพระเอกนะครับ ก็ต้องให้เขาได้หนึ่งนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวเด่นของเรื่องเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคอลเลกชันที่หาซื้อได้ยากเหมือนกัน ฝั่ง Seiko ไฟว์ Sport น่าจะมีประมาณนี้นะครับที่ผมว่าน่าสนใจนะฮะ ข้ามมาที่ฝั่ง Prospex บ้างนะครับ จริงๆ Prospex เนี่ยมีหลายรุ่นมากๆเลยนะที่ออกมานะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่รุ่นหนึ่งอ่ะที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคู่สีแบบนี้อยู่ด้วยนะครับ นั่นก็คือ เอส เอ็น อี ห้าหกหก พี วัน นะครับ ก็คือรุ่นนี้มันเป็นนาฬิกาตระกูลโซล่านะครับ Prospex Solar ชาร์จแสงอาทิตย์นะฮะ แต่ความโดดเด่นของมันเนี่ยผมว่ามันมีคู่สีแบบน้ำตาล ทอง rose gold นะฮะ แล้วก็เข้ากับสีดำสีเงินของ Stainless Steel ได้แบบดูดีมากๆเลยนะ คือผมเห็นปั๊บเนี่ยผมไปนึกถึงพวกตระกูล Rolex จี เอ็ม ที ที่มันเป็น root beer นะฮะ คือสีมันจะมาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคู่สีน้ำตาลกับ rose gold อ่ะจะแบบถูกชะตากับเรือนนี้ได้ไม่ยากเลยนะฮะ ก็ลองไป search ดูได้นะฮะ ผมว่าเป็นเรือนที่ไม่ค่อยได้เห็นใครใส่เลยอ่ะ เพราะว่ารุ่นนี้อาจจะยังแบบไม่ได้ฮิตในบ้านเราเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าสวยนะ สีนี่คือแบบสวยมากจริงๆนะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีนะฮะ ก็คือซูโม่นะครับ ในปีที่ผ่านมานะครับเขามีการออกสีพิเศษนะครับสำหรับตลาดสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะฮะ ซึ่งแบบมันจะมี สาม สีนะฮะ เป็นสีเงิน สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ ซึ่งผมเนี่ยชอบสีเงินมากเลยนะ คือมันเป็นซูโม่สีเงิน แล้วก็หน้าเนี่ยมันจะเป็นตารางเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะ หาดูได้ยากมากเลยนะฮะที่ซูโม่จะทำดีไซน์แบบนี้นะครับ แต่ก็แบบเสียดายมากเลยอ่ะขายแค่ในอเมริกาเท่านั้นอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่เอาเข้าไทยบ้างนะฮะดีไซน์สวยๆแบบนี้อยู่ที่อเมริกาซะอย่างนั้นนะครับใครที่อยากจะได้เนี่ยก็ต้องแบบไปหาซื้อ resale กันหน่อยนะฮะราคาที่ขายกันในตลาดตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแพงกว่าซูโม่ทั่วไปเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละตามความสวยงามนะครับผมว่าดูสวยดูดีกว่าซูโม่หลายตัวที่ผมเคยเจอเลยนะฮะอันนี้ถือว่าดูดีมากจริงๆนะฮะส่วนอีกโมเดลหนึ่งนะครับในตระกูล Prospect นะฮะแล้วก็อยู่ในตระกูล Monster ด้วยนะครับนั่นก็คือ Seiko ในรหัส เอส อาร์ พี เอฟ สามสาม เค วัน นะครับคือจริงๆ Monster เนี่ยผมแบบไม่ได้ถนัดมากนะเพราะว่า Monster ทรงมันใหญ่นะฮะแล้วก็หน้าตาเนี่ยมันดู Sport แบบ Sport จัดมากๆอ่ะผมไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่นะฮะแต่มันจะมีเรือนเนี้ยที่แบบผมรู้สึกว่าสีสันเขาแบบเท่มากอ่ะคือหน้าปัดเขาเนี่ยจะออกแบบเหลืองๆอมเขียวๆหน่อยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับลูกเล่นเข็มต่างๆ marker เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยสีส้มๆนะครับตัวขอบ bezel ที่หมุนได้เนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินนะแล้วก็ตัวสายเนี่ยมาแบบ two-tone ด้วยนะฮะเป็น stainless steel กับ rose gold นะครับซึ่งพอมันออกมาปั๊บเนี่ยผมว่าเป็นคู่สีที่ไม่รู้สิผมว่าสวยมากๆแล้วก็ชอบเป็นการส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับ Monster เรือนนี้นะฮะใครที่อยากได้เนี่ยก็ต้องอาจจะแบบหากันยากนิดนึงนะครับเพราะว่าทำมาแค่ หนึ่งพัน เรือนเท่านั้นนะครับแล้วก็เรือนเนี้ยทำมาแค่ในตลาดฟิลิปปินส์เท่านั้นด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็น limited กันไปนะฮะอยากได้ก็ต้องตามหากันหน่อยนะอันต่อไปเนี่ยก็เป็น Seiko ในคอลเลกชันพิเศษนะครับที่ไม่ได้แบบสังกัดแบรนด์ย่อยอะไรนะฮะแล้วก็ผมว่าเป็นคอลเลกชัน Seiko ที่มีหลายเรือนมากๆนะครับที่เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันมีด้วยเนี่ยแล้วแบบเราไปอยู่ที่ไหนมาทำไมเราไม่เคยเห็นเรือนพวกนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละตัวเลยนะครับอันนี้ผมโดนเยอะมากเลยนะครับเริ่มจากรหัสแรกนะครับเป็นรหัสที่เรียกว่า ซาร์บ ศูนย์ สาม สาม นะฮะแต่ ซาร์บ ครั้งนี้มันไม่ใช่สะกดว่า S A R B เหมือนที่เราคุ้นเคยนะครับมันจะสะกดว่า S A R V ศูนย์ สาม สาม นะครับเป็นนาฬิการูปทรงแบบออกแนวเดรสผสม Sport นิดนึงนะฮะแล้วก็ขนาด case size เนี่ยจะใหญ่หน่อยนะอยู่ที่ สี่สิบสอง มิลนะครับพวกสเปคอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่ากลางๆนะครับใช้เครื่อง สี่ อาร์ สามหก อะไรแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูภาพหน้าตามันนะฮะมันจะให้กลิ่นอายเหมือนกับตระกูลซาร์ฟมากๆเลยนะครับก็คือเข็มเรียวๆนะครับมี marker เหลี่ยมๆดูคมๆนะฮะแล้วก็ปลายเข็มแบบแหลมๆดูแบบมีความเป็น Grand Seiko สูงมากอะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขียนว่า automatic เป็นตัวเขียนนะฮะดูสวยๆเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมว่าดูดีมากนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นของจริงนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะคือดูจากหน้าตาเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคเลยแหละแต่ว่าด้วยความที่เขาบอกว่า case size เนี่ยสี่สิบสองมิลอาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปหน่อยนะครับซึ่งถ้าเกิดผมมีโอกาสนะครับยังไงผมจะลองเอามารีวิวให้ดูด้วยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เอาแค่หน้าตาดูจากรูปนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากนะฮะเรือนนี้นะครับส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นสไตล์มินิมอลบ้างนะฮะเป็น Seiko ในรหัส เอส คิว บี อาร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับซึ่งพอเพื่อนๆเห็นรูปปั๊บเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น Seiko นะครับอาจจะรู้สึกว่ามันเอ๊ะเหมือน Casio จังเลยนะครับเพราะว่าเออผมก็รู้สึกว่ามันเหมือน Casio มากนะฮะด้วยหน้าตาประมาณแบบนี้คือเรียบๆเลยนะครับไม่ได้มี detail อะไรเยอะนะแล้วก็รูปทรงของเคสเนี่ยคือแบบดูไม่เป็น Seiko อ่ะคือดูเป็น Casio มากกว่านะครับเอาจริงๆเลยก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ลองไปซื้อกันได้นะครับมันมีทั้งเวอร์ชันผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะฮะเรือนใหญ่เรือนเล็กอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นโมเดลที่ดูดีนะดูมินิมอลเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็อีกตระกูลหนึ่งนะฮะที่ผมว่าตัวนี้น่าสนใจจริงนะแล้วก็ มันมีหน้าตาแบบเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามีความใกล้เคียง Grand Seiko มากๆเลยนะครับ นั่นก็คือตระกูล เอส ยู อาร์ นะครับ ซึ่งก็มีหลายสีมากนะฮะ ไล่ตั้งแต่ เอส ยู อาร์ สามศูนย์เจ็ด พี วัน นะครับ เอส ยู อาร์ สามศูนย์เก้า พี วัน เอส ยู อาร์ สามหนึ่งหนึ่ง พี วัน นะครับ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่ทำงานอยู่บนระบบควอตซ์นะครับ แล้วก็มีขนาด case size เนี่ยประมาณ สี่สิบจุดหก มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากหน้าตาเนี่ยลักษณะของเข็มนะฮะ ลักษณะของ marker ทรงของเคสนะครับ ภาพรวมเนี่ยมันมีความเป็น Grand Seiko ที่ใช้ระบบควอตซ์มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเคยไปดูวิดีโอรีวิวต่างประเทศนะฮะเขาหยิบตัวจริงมาให้ดูนะ โอ้โห เล่นเงาสวยงาม สะท้อนระยิบระยับ ผมว่าอันนี้แบบน่าโดนมากอะยังไงเพื่อนๆรอติดตามรีวิวเร็วๆนี้นะครับ ผมได้ทำการสั่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่จะเป็นเรือนไหนเนี่ยเดี๋ยวคอยมาดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรือนที่น่าสนใจมาก ราคาจะอยู่แถวๆประมาณ แปดพัน เก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเอาจริงๆถือว่าเป็นนาฬิกาควอตซ์ที่แพงนะครับ เพราะว่าควอตซ์ Seiko เนี่ยปกติ สี่ห้าพัน ก็ซื้อได้ละนะครับ แต่ต้องมาดูกันนะว่านาฬิกาควอตซ์จาก Seiko ราคาเกือบหมื่นเนี่ยที่หน้าตาเรียบๆเป็น dress watch กึ่งๆ Sport อย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันได้นะฮะ ส่วนตัวต่อไปเนี่ยที่ผมว่าน่าสนใจไม่แพ้ตัวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือตระกูล เอส ยู อาร์ เหมือนกัน แต่ว่ารหัสเนี่ยจะเป็น สามสามเก้า สามสี่หนึ่ง แล้วก็ สามสี่สาม นะครับ คือ สาม ตัวเนี้ยมันเป็นนาฬิกาไซส์ประมาณ สี่สิบ มิลเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เป็นนาฬิการะบบควอตซ์เหมือนกัน แต่ว่าหน้าตาเนี่ยออกมาทาง Sport นะครับ แล้วก็อาจจะเน้นพรายน้ำมากกว่ารุ่นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยผมแอบรู้สึกติดใจนิดหน่อยตรงช่องวันที่ที่แบบมันค่อนข้างจะใหญ่อะคือมันดูใหญ่ไปนิดนึงนะครับ คือไอตัวเมื่อกี้ตรงช่องวันที่มันจะมีแค่ตัวเลขนะครับ แต่อันเนี้ยพอมันมีทั้งชื่อวันด้วยนะครับ มีตัวเลขด้วยเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่ามันเริ่มจะกวนหน้าปัดละ แล้วก็ดีไซน์ภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบ grand เท่าไหร่อ่ะ คือมันดูไปทาง Sport ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันไปเลยนะ แต่รวมๆแล้วก็ต้องบอกว่าสวยจริงนะครับ น่าสนใจมากเหมือนกันเรือนนี้นะฮะ แล้วก็อีกคอลเลกชันหนึ่งนะครับที่ผมว่าหลายๆคนเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นจากรีวิวของเราเหมือนกันนะฮะ นั่นก็คือตระกูล Submariner นะครับ คือมันเป็นคอลเลกชันหนึ่งที่มันเป็นระบบโซล่าหมดเลยนะครับ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับ Submariner Vintage มากๆนะครับ ผมก็เลยเรียกตระกูลนี้ว่าเป็น Seiko Submariner ไปเลยนะฮะ ซึ่งก็มีทั้งหมด สี่ รหัสด้วยกันนะครับ เอส แซด อี วี ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เรือนนี้เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีรหัส ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่ ด้วย มีออกมาทั้งหมด สี่ รุ่นเลย ซึ่ง สี่ รุ่นเนี่ยหน้าปัดไม่เหมือนกันเลยนะฮะ มีการเปลี่ยนหน้าปัดที่ detail มันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีการจับเปลี่ยนสายจับ match สายที่มันแตกต่างกันด้วยนะครับ ใครที่ชอบแบบไหนหน้าปัดแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องไปเลือกดูเอาเองนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลยซะทีเดียวนะครับสี่เรือนนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดถามผมนะผมแบบอยากได้หมดเลยอะนะครับทุกเรือนอะดูสวยหมดเลยอะแล้วก็คู่สีทุกอย่างดูลงตัวมากนะครับ ยังไงเนี่ยอาจจะทยอยเอามารีวิวให้ดูเรื่อยๆด้วยนะครับ มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะสร้างความสั่นสะเทือนให้กับใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับ ก็คือตระกูล เอส แซด เอส บี นั่นเองนะฮะ ซึ่งผมเคยเอาตัว เอส แซด เอส บี เนี่ย ศูนย์หนึ่งสอง ที่เป็นหน้าดำมารีวิวไปแล้วนะครับ ที่บอกว่าอาจจะเป็นตัวแทนของ ซาร์ฟได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆในคอลเลกชันของเขาเนี่ยมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะฮะ ก็คือสีเงินนะครับ รหัส ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะ สีน้ำเงิน ศูนย์หนึ่งสาม แล้วก็สีดำทองนะครับ รหัส ศูนย์หนึ่งสี่ โดยที่ใครที่อยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรือนนี้นะครับ ก็สามารถตามไปดูรีวิวกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำรีวิวฉบับเต็มไว้แล้วนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าคอลเลกชันนี้เป็น line up ที่แบบ ดูดีจริงๆนะครับ แล้วก็ภาพรวมของนาฬิกาเนี่ยดูแบบเกือบๆจะมาแทน S A R P ได้เลยอะแต่มันก็จะมีข้อเสียบางอย่างที่ S A R P เขาก็ทำได้ดีกว่าจริงๆนะฮะ แต่อย่างน้อยๆอะนาฬิกามันก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบอะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าก็เป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจมากแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ ตามไปดูกันได้นะฮะ แล้วก็นอกจากคอลเลคชันเมื่อกี้นะครับ มันจะมีคอลเลคชันในรหัสที่มันใกล้ๆกันนะฮะ แต่ว่าราคาจะถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็คือตระกูล S Z S B ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ ศูนย์หนึ่งแปด นะฮะ คือหน้าตาเนี่ยจะคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีการปรับตัวเข็มนะฮะให้แบบมันดูเป็นดาบมากขึ้นนะ ไม่ได้ดูเป็นเข็มแหลมๆนะครับ เป็นเข็มแบบทรงเหลี่ยมๆหน่อยนะฮะรอบนี้ แล้วก็มีการเพิ่ม Cyclops เข้ามานะครับตรงช่องวันที่ ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันดูเยอะเกินไปละ ดูแบบไม่ค่อยเป็นนาฬิกาเดรสละนะครับ คือถ้าเกิดเอาความเดรสเนี่ยตัวรหัสเมื่อกี้นะเดรสกว่าเยอะเลย แต่ตัวเนี้ยมันจะดูแบบมีความร่วมสมัยขึ้นมาหน่อยนะฮะ มีความวินเทจขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ซึ่งใครที่ชอบสไตล์วินเทจหน่อยเนี่ย อันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ แต่สำหรับผมผมชอบตัวเมื่อกี้มากกว่าเยอะเลยนะฮะ ก็แล้วแต่ความชอบกันไปเลยนะ อันนี้ไม่ต้องแบบไปซีเรียสมากนะครับ เอาที่ตัวเองชอบดีกว่านะครับ โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังมี Seiko อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ ซึ่งใครที่อยากจะไปย้อนดูนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ใต้ description ให้นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ เขามีการรวบรวมมาแล้วนะว่ามันออกอะไรมาบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะฮะชอบเรือนไหนบ้างนะครับ จากที่ผมเล่าไปทั้งหมดเนี่ยใครที่ชอบเรือนไหนอะไรยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยนะครับ อยากได้เรือนไหนอะไรแบบนี้ลองมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะซื้อในแต่ละเรือนนะครับ ผมแนะนำนะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองเอารหัสตัวนี้นะครับลองไป search ใน eBay ดูนะครับ เพราะว่าโดยส่วนมากเท่าที่ผมดูนะ รหัสเหล่านี้ที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ค่อยมีขายในไทยเลยนะฮะ หาซื้อได้ยากมากเลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็อาจจะต้องแบบสั่งมาจากต่างประเทศ หรือว่าอาจจะต้องฝากเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นหิ้วเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงก็อาจจะหายากกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นแบบพิเศษจริงๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ